สองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ สามดอกครับสิบสามศูนย์สองหนึ่งครับ อันนี้ผู้จัดการ เข้าขาด อีโวยกไปแล้วครับ ดีแม็กครับสิบสองหนึ่งหนึ่งเก้าครับ จากอู่ช่างเกมนะครับ กล่องหลักบ้าๆครับผู้จัดการกองครับ สิบเอ็ดแปดหนึ่งแปดครับสิบเอ็ดแปดหนึ่งแปดครับหกสิบฟุตสองจุดศูนย์หนึ่งหกครับสองร้อยสองครับ ตอนนี้จากช็อปอัพวีโปรครับ กับสามดอก โอ้ยว้าวครับ อาการว่าวแบบนี้กับเวลาครับ สิบสี่ห้าสองสี่ครับ รถบ้านครับช่างเกมครับ สิบเอ็ดสองเจ็ดสองครับสิบเอ็ดสองเจ็ดสองครับหนึ่งจุดหกเจ็ดสี่ครับร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้ครับจาก A and Pop คลองเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ครับสองศูนย์สามหก track A ครับสิบจุดเก้าเก้าห้าครับ track B ครับ A สามหนึ่งสองเจ็ดห้าครับสองร้อยยี่สิบสองครับ เวลาเท่าไหร่ครับ สิบจุดเจ็ดเก้าสาม อูมาโนด